สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท เค เอส มาชูกิจ จะนำสาระความรู้เกี่ยวกับยางสังเคราะห์กลุ่มพิเศษ มาเสนอให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะคะ ใน episode นี้จะเป็นยางสังเคราะห์อีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือยาง CSM ค่ะ ซึ่งยางชนิดนี้จะมีคุณสมบัติอย่างไร และสามารถนำไปผลิตเป็นอะไรได้บ้าง มารับชมกันได้เลยค่ะ ยาง CSM หรือ CHLOROSULPHONATED POLYETHYLENE Rubber หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันในนามยางไฮปารอน เกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างโพลีเอทิลีนกับการผสมกันของก๊าซคลอรีนกับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ยาง CSM มักจะเหมาะกับการนำไปใช้งานในสภาวะที่ต้องการความทนทานต่อความร้อนสูง หรือต้องการความเป็นฉนวนสูง สามารถทนทานแสง ยู วี ได้สูงมาก มีคุณสมบัติความทนไฟที่ดีมากเป็นพิเศษ สามารถต้านทานโอโซนสภาพอากาศ น้ำมัน และสารเคมีได้เป็นอย่างดี และสามารถผลิตงานที่เป็นงานสีได้อีกด้วยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วยาง CSM มักถูกนำไปใช้สำหรับการนำไปผลิตลูกกลิ้งยางที่ใช้งานในโรงงานทำสังกะสี หรือโรงงานที่ตัวลูกกลิ้งต้องโดนความร้อนสูงๆ ท่อน้ำมัน ท่อเบรก ท่อไฮดรอลิก ท่อยางที่ทนกรดและสารเคมี สายไฟฟ้าหรือสายเคเบิล นอกจากนี้ยังใช้ทำกาวและเรือยางได้อีกด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจสินค้าหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ